同学们大家好สวัสดีค่ะ นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนค่ะสำหรับในคลิปนี้ EP นี้นะคะ ก็มาพบกันเหมือนเดิมนะ ตอนนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ 2 ของตี้จิ๋วเคอร์นะคะ ตี้จิ๋วเคอร์ก็คือบทที่ 9 นะคะ ก็ ชื่อบทของเราเหมือนเดิมเซียนจ้ายจีเตียน อีกครั้งนะคะ ดูพินอินนะเซียนจ้ายจีเตียน ตอนนี้กี่โมง สำหรับในบทนี้นะคะ ที่เราได้เรียนกันไปเมื่อชั่วโมงที่แล้ว หรือว่า EP ที่แล้วนะคะ ก็นักเรียนน่าจะพอจะทราบดีว่าเกี่ยวกับเรื่องเวลาแล้วก็ตัวเลขนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาในบทนี้กันเลยว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรกันนะคะ ค่ะและแน่นอนเป็นประจำเช่นเคยนะคะว่าเมื่อก่อนจะเริ่มเนื้อหาใหม่เราซื้อก็จะพานักเรียนทบทวนฟู่สีฟู่สีก็คือการทบทวนนะคะ ต่างๆ ซึ่งบอกแล้วว่าเน้นย้ำเหลือเกินนะคะสำหรับบทของภาคเรียนที่2เนี่ยเนื้อหาที่เราเรียนกันนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับตัวเลข และโดยเฉพาะการที่เรา จะได้ตัวเลขนะคะ พื้นฐานเลยคือ1ถึง10พร้อมกันนะคะ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十อันนี้คือ1ถึง10 ภาษาจีนนะคะ ที่เราได้ทบทวนกันไป อาจจะไม่ได้ทบทวน เน้นย้ำมากนะคะ เนื่องจากว่าจริงๆเราทวนกันมาหลายครั้งมากนะ ยังไงก็ฝากให้นักเรียนได้พูดตามในทุกๆครั้งนะคะ ค่ะ คราวนี้มาดูในส่วนของเชิงสือ สัปดาห์ที่แล้วก็เป็นเชิงสือนะคะ คือคำศัพท์ใหม่ แต่สัปดาห์นี้อาจจะไม่ค่อยใหม่ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะยังใหม่อยู่ตลอดเวลานะคะ เนื่องจากว่าอาจจะยังจำคำศัพท์ไม่ค่อยได้นะคะ เอาเป็นว่าเรื่องจำคำศัพท์เนี่ยเราต้องพูดบ่อยๆนะ แล้วก็บางทีมันก็ต้องท่องด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษ คำศัพท์ภาษาจีนนะคะ ยิ่งภาษาจีนเนี่ยอาจจะมีสเต็ปการจดจำที่มากกว่าภาษาอังกฤษนะ ซึ่งมันต้องลงมือเขียนนะคะ เราถึงจะสามารถจดจำตัวอักษรจีนได้นะคะ ซึ่ง มันหาวิธีการที่แบบจริงๆถ้ามองอย่างเดียวท่องปากเปล่าเหมือนภาษาอังกฤษเนี่ย อันนี้คือยากมากนะคะ ก็จะได้แค่พินอินนะ แต่ตัวจีนนะไม่ว่าจะอย่างไรก็ต้องคัดและต้องเขียนค่ะ แม้กระทั่งคนจีนเขาก็เรียนรู้อักษรมาโดยวิธีการนั้นนะคะ มาดูในส่วนของเชิงสือของเรานะคะเชิงสือของเรา คำแรกเลยเซียนจ่าย มาดูพินอินบ้างนะคะเซียนจ่าย สะกด C E N เซียน J I จ่าย เซียนจ่าย แปลว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะคือเวลาณขณะที่เราพูดอยู่เลย ถัดมาค่ะตี้เออคำที่สองเตียน เตียน เตออีอันเตียน เตออีอันเตียน เตียนแปลว่าโมงหรือว่านาฬิกานะคะโมงก็จะเป็นภาษาพูดที่เราพูดกัน กับเพื่อนหรือว่ากับภาษาทั่วไปนะคะแต่ว่านาฬิกาเนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่เป็นทางการนิดนึงนะคะบางสถานการณ์เราก็ต้องใช้ภาษาที่มันเป็นทางการเนาะ ค่ะคำที่3มาดูค่ะเฟินจง เฟินจง ฟัวเอินเฟิน จือองจง เฟินจงแปลว่านาที ทำไมเราซื้อถึงวงเล็บเมื่อครั้งที่แล้วก็ได้พูดไปแล้วนะคะแต่ใน EP นี้ก็จะพูดย้ำให้นักเรียนได้ทบทวนกันอีกครั้งนะคะเฟินจงเนี่ยหรือว่าเฟินเฉยๆก็จะแปลว่านาที ทำไมต้องวงเล็บก็เนื่องจากว่าถ้าเผื่อเราใช้เวลาพูดหรือว่าเขียนนะคะ ถ้ามันมี หน่วยด้านหน้าก็คือโมงหรือว่านาฬิกาเตี่ยนเนี่ยเราก็จะใช้เฟินอย่างเดียว แต่ถ้าประโยคนั้น ไม่ว่าจะพูดหรือเขียน เราจะต้องการพูดหมายถึงนาทีอย่างเดียวสมมติ50นาทีอย่างเงี้ยเราก็จะใช้เฟินจงพูดนะคะเราจะไม่ใช้เฟินเฉยๆนะอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องวงเล็บไว้นะคะคำว่าจง จะใช้เฟินหรือใช้เฟินจงก็มีที่มาที่ไปนะคะ มาดูคำที่4ค่ะคำนี้ อันนี้ก็เป็นตัวเลขเลยนะคะจริงๆอันนี้เป็นตัวเลขสุดท้ายที่เราซื้อได้มาสอนนักเรียนนะเป็นตัวเลขที่ยากที่สุดใน1ถึง10ขีดเยอะนิดนึงนะคะหลายคนก็ดูยากนะแต่ก็ลองฝึกดูนะคะหลิง หลิง เลออิงหลิง หลิงแปลว่าศูนย์นะคะก็หมายถึงเลขศูนย์นะคะไม่ได้หมายถึงศูนย์ภาษาอีสานเด้อบางคนก็เข้าใจนะคะหรือว่าบางคนก็งงว่าศูนย์ภาษาอีสานมันแปลว่าอะไรศูนย์ภาษาอีสานแปลว่าโกรธนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้หมายถึงศูนย์ที่แปลว่าโกรธภาษาอีสานนะศูนย์ หลิงแปลว่าเลขศูนย์นะคะ มาต่อกันเลยสำหรับคำศัพท์ถัดมาบทนี้อยากให้นักเรียนอ่านพินอินให้ออกกันทุกคนจริงนะคะตัวจีนจำไม่ได้ยังไม่เป็นไรเพราะว่ามันค่อนข้างยากสำหรับนักเรียนอยู่เหมือนกันแต่ขอให้นักเรียนอ่านพินอินให้ออกสะกดให้ได้เท่านี้คือแบบถือว่า เราซื้อประสบความสำเร็จและ ในการที่จะทำให้นักเรียนอ่านพินอินออกฝากด้วยนะคะออกเสียงตามเหล่าซือไปด้วยกันมาดูคำที่5ชี่ ชี่ ชี อู ชี่ ชี่แปลว่าไป ตัวนี้นะคะยูมีตาเราซื้อเน้นย้ำแล้วว่ามันอยู่หลังตัว Q นะคะหรือภาษาจีนเราจะเรียกว่า J Q ขอโทษค่ะ G C C แล้วก็ E ถ้ายูมีตาเนี่ยอยู่ด้านหลังนะคะ เราจะต้องตัดตาของยูออกซึ่งทำให้บางครั้งเนี่ยหลายๆคน ไม่มั่นใจว่าเราต้องออกเสียงอย่างไรยูมีตานักเรียนทราบอยู่แล้วว่ายูมีตาเราจะต้องทำปากกลมเวลาออกเสียงพูด e แต่ทำปากกลมนะคะชี่ชี่ก็แปลว่าไปเห็นไหมมันอยู่หลังตัว Q นะคะหรือ she ก็ต้องทำปากกลมนะบางทีมันโดนควักออกไป ค่ะต่อมามาดูคำต่อมา学校学校 C 约学 C E O 校学校学校ก็หมายถึงโรงเรียนหรือว่า school นั่นเองนะคะ学校คำว่าเฉวยเนี่ยตัวนี้คือยูมีตาเหมือนกันนะเห็นไหมมันอยู่หลังตัว x นะคะตัว G C C เนี่ยเห็นไหมนะก็จะทำปากกลมๆหน่อยนะคะก็ ทำให้บางทีแบบอาจจะแบบแรกๆอาจจะเขินในการทำรูปปากเปลี่ยนรูปปากแต่ไม่ต้องเขินนะคะถ้านักเรียนไม่พยายามแบบปรับรูปปากเนี่ยบางทีเสียงที่มันออกเสียงมามันจะไม่ได้ เป็นเสียงที่ถูกต้องนะคะ คำที่7คำนี้เลยช่างเคอ ช่างเคอ สะกดดังนี้ค่ะชื่ออังช่าง เคอเอเคอ ช่างเคอช่างเคอก็หมายถึงเข้าเรียน และคำที่8ค่ะคำที่8มีช่างเคอก็ต้องมีเสี่ยเคอ เสี่ยเคอ C E R เสี่ย เคเอเคอ เสี่ยเคอ เสี่ยเคอหมายถึงเลิกเรียนนะคะช่างเคอเสี่ยเคอเข้าเรียนแล้วก็เลิกเรียนค่ะอันนี้ก็คือเป็นเชิงสือคำศัพท์ในตี้จิ๋วเคอบทที่9ของเรานะคะเห็นไหมว่าไม่เยอะเลยค่ะ คราวนี้นะคะนักเรียนมาดูในส่วนของเนื้อหาในคลิปนี้ใน EP นี้กันนะคะ แน่นอนในทุกๆบทเราก็จะมี ประโยคน่ารู้ที่ให้เราได้ฝึกออกเสียง ฝึกอ่าน หรือถ้านักเรียน สามารถฝึกพูดแล้วนำไปใช้ได้ก็จะดีมาก แต่อย่างน้อยเราซื้อจะให้นักเรียนฝึกพูดกับเราซื้อเนี่ยแหละนะคะ อันนี้ใกล้ตัวเราเช่นเดียวกันค่ะมาดูประโยคคำถามแรกนะคะ เราซื้อก็จะใช้สัญลักษณ์ A A ถามว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนปากกานิดนึงนะคะ A นะคะถามว่าเซียนจ้ายจีเตียน สั้นๆง่ายๆเซียนจ้าย จีเตียน ถ้านักเรียนจำคำศัพท์ได้ ประโยคนี้จะ very easy 很简单ง่ายมากนะคะคำว่าเซียนจ้ายคำนี้แปลว่าตอนนี้ที่เราเพิ่งทบทวนกันไป จีแปลว่ากี่หรือว่าเท่าไหร่ อันนี้เราเจอกันมาค่อนข้างบ่อยในการถามวันที่วันในสัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะ เตียนแปลว่าโมง หรือว่านาฬิกาเป็นการบอกเวลาหรือว่าถามเวลาในหน่วยของชั่วโมงนะคะ คราวนี้เนี่ยเส้นจ้ายเราก็ออกเสียงตามปกติ แต่เวลาเราซื้อออกเสียง สองคำนี้ ทำไมเราซื้อเปลี่ยนเป็นจีเป็นจีเตียน จำได้ไหมเอ่ยว่าเราซื้อสอนนักเรียนไปแล้วว่าภาษาจีนถ้าเราเจอวรรณยุกต์เสียง3และเสียง3ติดกัน2เสียง2คำพร้อมกันนะคะ ข้างหน้าเนี่ยคำข้างหน้าเราจะต้องเปลี่ยนเป็นวรรณยุกต์เสียง2ก็จะอ่านเป็น2และ3แบบนี้นะคะ เพราะว่ามัน1เป็นกฎแล้วก็เอาจริงเราซื้อเข้าใจว่า มันเวลาเราพูดอะค่ะการออกเสียงเราต้องใช้ลม ต้องหายใจ บางทีเสียง3เนี่ยมันทำให้การใช้ลมมันแบบไม่ต่อเนื่องมันจะทำให้แบบเขาเรียกอะไรมันติดขัดมันอาจจะแบบขาดอากาศอย่างเงี้ยได้นะคะมันก็เป็นส่วนหนึ่งอันนี้เราซื้อคิดนะคะแต่ว่าจริงๆอันนี้ก็เป็นกฎของเขาด้วยของภาษาเขาด้วยนะคะเซียนจ้ายจีเตียน เซียนจ้ายจีเตียนตอนนี้กี่โมงสั้นๆง่ายๆถามเวลา What time is it ภาษาอังกฤษภาษาจีนก็ง่ายเซียนจ้ายจีเตียนตอนนี้กี่โมง มาดูวิธีการตอบกันค่ะดูเหมือนจะยาวแต่ถ้าเราเข้าใจตัวเลขมันจะไม่ยากเลยนะคะไม่ยาวไม่ยากอย่างที่คิด บางคนแบบเห็นแบบประโยคยาวๆก็กังวลไว้ก่อนแต่จริงๆมาดูกันก่อนนะคะบีบอยวิธีการตอบเขาถามเซียนจ้ายตอนนี้ขึ้นต้นเราก็ต้องขึ้นต้นว่าตอนนี้เซียนจ้าย เซียนจ้ายปาเตียนหลิงอู่เฟิน อีกครั้งนะคะ เซียนจ้ายปาเตียนหลิงอู่เฟิน มาดูคำแปลกันค่ะคำว่าเซียนจ้ายแปลว่าอะไรตอนนี้ใช่ไหมคะเพราะเขาถึงถามถึงตอนนี้ เห็นไหมคะ คราวนี้ คำว่าเตียนกับคำว่าเฟินเห็นไหมคะที่เราซื้อทำสีไว้สีแดงไว้นะคะว่าเตียนกับเฟินเนี่ยเป็นหน่วยชั่วโมง แล้วก็นาทีใช่ไหมคะข้างหน้าเตียนกับข้างหน้าเฟินก็จะเป็นตัวเลขถ้าเราได้ตัวเลขเราก็จะแปลไม่ยาก ปาเตียน ปาเตียนปาเตียนก็คือ ปาเลข8ใช่ไหมคะ一二三四五六七八八点แปลว่า8โมงหลิงอู่เฟินหลิงอู่เฟินหลิงก็คือ0อู่ก็คือ5นะคะ一二三四五零五分ตอนนี้8โมง5นาทีเราซื้อก็วงเล็บให้นะคะว่า 8.05 คือเวลาเขียนนะคะตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยเป็น8โมง9โมง10โมงเนี่ยแต่ถ้าหน่วยนาทีมันตั้งแต่1นาทีไปจนถึง9นาทีเนี่ยเราจะเอาหลิงไว้ข้างหน้าแล้วก็ภาษาจีนก็จะพูดหลิงนะคะเพื่อเป็นการป้องกันการสับสนในการอ่านนะคะเราก็จะเป็นหลิงอู่เฟินอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเป็น10นาทีอย่างเงี้ย10นาทีขึ้นไป8โมง10นาทีนะคะ 8.10 เราก็ปาเตียน ปาเตียนนะคะอาจจะเขียนยากนิดนะปาเตียน十分八点15分八点15 8โมง15อย่างนี้ก็ได้เลยนะคะไม่ต้องมีคำว่าหลิง ย้ำอีกครั้งหลิงในที่นี้นะคะมีในกรณีที่หน่วยนะคะมันจะเป็น1นาทีไปจนถึง9นาทีของหน่วย นั้นๆนะคะของหน่วยชั่วโมงนั้นๆมีหลิงนะคะ คราวนี้นะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องในแต่ละอันเตียนอันนี้นักเรียนรู้ใช่ไหมคะว่าแปลว่าชั่วโมงแปลว่าเป็นหน่วยของชั่วโมงแปลว่า โมงหรือว่านาฬิกาดังนั้นภาษาจีนเหมือนภาษาอังกฤษค่ะเราจะดูเข็มที่หน้าปัดนาฬิกาเราจะใช้การบอกเวลาหน่วยของเตียนเนี่ยแค่เลข1ถึงเลข12แค่เลข1ถึงเลข12ภาษาอังกฤษจะแบ่งเป็น AM PM ใช่ไหมคะภาษาจีนก็จะคล้ายๆกันบางที1ถึง12เนี่ยมันมีทั้งกลางวันกลางคืนแล้วก็จะสับสนใช่ไหมคะแต่สำหรับภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมี AM PM เนาะวงเล็บภาษาจีนก็จะเป็นการใช้คำศัพท์มาเพิ่มเติมว่าเป็นเจ้าช่างตอนเช้าหรือเซี่ยอู่ตอนบ่ายประมาณนี้นะคะเพิ่มคำศัพท์เข้ามาเลยเพื่อบอกช่วงเวลา แต่เอาจริงแล้วถ้าสถานการณ์จริงเวลาเราถามเซียนจ้ายจีเตียนคำว่าเซียนจ้ายเนี่ย คนถามและคนบอกเนี่ยจะรู้อยู่แล้วแหละว่า ตอนนั้นอะมันช่วงเวลาไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คนพูดที่เขาสนทนากันอยู่เข้าใจกัน ส่วนเฟินเฟินที่แปลว่านาทีนะคะ แน่นอนนาที1ชั่วโมงนะคะ เราก็จะมีประมาณใช้เลข1ถึง16 1ถึงขอโทษค่ะ1ถึง60โดยประมาณ แต่จริงๆไม่ถึง60หรอกนะคะ ก็จะ1ถึง59 1ถึง59ขออภัยเราซื้อน่าจะเกินไป ตอนพิมพ์ก็คือคิดว่า1ชั่วโมงมันมี60นาทีเนาะ แต่จริงๆถ้า60มันก็จะเป็นหน่วยมันก็จะต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ ดังนั้นจะเป็น1ถึง59นะ ตัวเลขในการบอกเวลาเป็นนาทีนะคะ ก็เนี่ยแหละอยากฝากให้นักเรียนได้ ทบทวนตัวเลขด้วยนะคะ เห็นไหมว่าแม้กระทั่งบทสุดท้ายของเทอมที่2ของเรา ก็ยังคงต้องใช้ตัวเลขนะคะ ค่ะ คราวนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เราเรียนประโยคน่ารู้กันไปแล้วใช่ไหมคะ การบ้านประโยคน่ารู้เมื่อสักครู่นี้นักเรียนอย่าลืมเขียนลงไปในสมุดภาษาจีน และ หน้านี้ด้วยนะคะ แปลประโยคดังต่อไปนี้เป็นภาษาไทย หรือถ้าประโยคข้อ2ก็จะแปลจากไทยเป็นภาษาจีน เราซื้อลองให้นักเรียนทำเอง2ข้อนะคะ ว่า จะเข้าใจหรือเปล่านะคะ อันนี้โจทย์ข้อที่1现在10点20分เวลาเขียนนักเรียนเขียนโจทย์จีนพินอิน แล้วก็มาแปลเป็นภาษาไทยว่าข้อที่1เนี่ย现在ขอโทษค่ะ现在10点20分แปลภาษาไทยว่าอะไรจีนเป็นไทย ส่วนข้อที่2นะคะ ตอนนี้เกือบหลุดคำตอบแล้วล่ะซื้อตอนนี้ 9:55 นาทีอันนี้ให้นักเรียนแปลจากไทยเป็นภาษาจีน ลองดูนะคะ หลักการก็คือคล้ายๆกับด้านบนเนี่ยแหละค่ะ เพียงแค่ ตัวเลขจะเปลี่ยนไปนะคะ สำหรับในสไลด์นี้นะคะ อันนี้เราซื้อทำตัวอย่างมาให้นักเรียนนะ เราเรียนเรื่องการเขียนวันที่ไปแล้ว เราเรียนตัวเลขไปแล้วนะคะ ดังนั้นเราซื้อเน้นย้ำว่าก่อนทำการบ้านทำงานนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ก่อน อันนี้เป็นตัวอย่างการทำงานนะคะ สมมติอันนี้เป็นหน้ากระดาษของนักเรียน ส่วนใหญ่นะคะจะมีเส้นคั่นหน้ากระดาษสมุดของเรานะ แต่ถ้าไม่มีให้นักเรียนขีดใช้ ถ้าเรียนใช้ดินสอ จริงๆเราซื้ออยากให้ใช้ดินสอนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นคั่นหน้าไปเลย แล้วก็เขียนงาน NO.13 ก็คือครั้งที่ 13 นั่นแหละนะคะ ครั้งนี้เป็นงานครั้งที่ 13 แล้ว เพราะครั้งที่แล้วถือเป็นการเรียนการสอนครั้งที่ 12 แต่เราซื้อไม่ได้สั่งการบ้าน ฉะนั้นก็ไม่มีการบ้านนะคะ ครั้งนั้น แต่ครั้งนี้ 13 มี ก็เขียนไปเลยนะคะ วันที่2022年2月17号วันที่ก็แปลดังนี้นะคะ 2022 เป็นปีคศคริสตศักราชนะคะ ต่างประเทศเขาจะใช้แบบคศนะ ก็อย่าลืมเขียนวันที่กันก่อนทำการบ้านนะคะ การบ้านของเรา 1 เขียนประโยคน่ารู้ และ 2 แปลประโยค 2 ข้อที่เราซื้อได้ให้ไปนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ก็ติดตามส่งงานทำงานให้เรียบร้อยนะคะ อีกไม่กี่สัปดาห์เราก็จะเดินทางมาถึงการสอบปลายภาคและจบภาคเรียนที่ 2 แล้วนะคะ หลายอย่างก็ยังค้างคาอยู่ รีบจัดการหาเวลาในการเคลียร์นะคะ มีคำถามอะไรก็สามารถ inbox สอบถามมาได้นะคะ แต่ขอความกรุณานักเรียนในการแจ้งชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณครูเนี่ยรวมถึงเราซื้อด้วยสอนเพื่อนหลายคน บางคน เราซื้อบางท่าน หรือว่าคุณครูบางท่านก็สอนหลายระดับชั้น เช่นเราซื้อพัชรานะคะ ดังนั้นจะสอบถามอะไรแจ้งชื่อชั้นเลขที่นักเรียนก่อนนะคะ จะได้รู้ว่านักเรียนคนนั้นคือใคร ก็อย่าลืม ลิ้นเริ่มพันกันและอย่าลืมทบทวนคำศัพท์ออกเสียงตามเราซื้อนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ ใจเจียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ